ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันกับนิทานเพื่อนรักชั้นอนุบาลสามทับสองของเรานะคะ วันนี้คุณครูฝนมีนิทานเรื่องป๋องแป่งรักแม่ครับ มาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือวันแม่แห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีค่ะ เราไปดูเรื่องราวของป๋องแป่งกับแม่กันค่ะ ว่าจะเหมือนเรื่องราวของเด็กๆกับคุณแม่เด็กๆหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ เคยอยู่ในท้องของแม่ก่อนคลอด ออกมาแม่กอด ปลอดภัยแม่อุ้ม ยามเมื่อลูกหิว ปากจิ๋วงับปุ่ม อ้อมอกแม่นุ่ม ชุ่มนมลูกอิ่ม ร้องเพลงกล่อมลูก พันผูกลูกยิ้ม หอมแก้มเนื้อนิ่ม หลับพริ้มอิ่มนอน เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ ลูกไม่หนาวร้อน รักลูกอาทร แม่สอนใส่ใจ กินจะอ้ำอ้ำ มัมมัมคำใหญ่ เล่นกลิ้งวิ่งไว พูดได้แม่จ๋า เห็นหมาเห่าไล่ ตกใจร้องจ้า ขวัญเอ้ยขวัญมา ลูกจ๋าอยู่เย็น ป๋องแป่งจอมวุ่น หมุนกระดาษเล่น พอแม่มาเห็น โอ้ยจะเป็นลม ด้วยรักสอนลูก ทำถูกแม่ชม ไม่ใช้อารมณ์ ว่าขมเมื่อพลั้ง ฟังเมื่อลูกพูด พูดเมื่อลูกฟัง ลูกล้มแม่รั้ง ตั้งใจดูแล อ้อมกอดละมุน อบอุ่นรักแม่ ตักแม่อุ่นแท้ หนูรักแม่ครับ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆแสดงความรักกับคุณแม่เหมือนป๋องแป่งไหมคะ เด็กๆแสดงความรักคุณแม่ด้วยการกอดการหอมคุณแม่ได้ทุกๆวันเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอวันแม่ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ คุณครูมีคำขวัญวันแม่แห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากเด็กๆค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้ดังนี้ รักเอยรักแม่ ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้ เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจ ประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดิน ขอให้เด็กๆทุกคนกับคุณแม่นะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน